การ ทุจริตโครงการรัฐจะนำข้าวทุกเม็ด โดยไม่มีใครจับได้ โดยปราศจากการตรวจสอบ และลอยนวลร่ำรวยสบายอย่างสิ้นเชิง
โอ้ยเล่นกันช้าจังเมื่อย นี่แหละค่ะตอนที่สิบเนี่ยแหละค่ะจบตอนนี้แหละค่ะ
อ๋อตกลงตอนจบเป็นอย่างนี้ถ้างั้นฟันธงได้เลยพี่น้องครับคุณเก๋คุณแอนว่านักการเมืองคนไหนซีกไหนสั่งแบนละครเรื่องนี้
ใช่ใช่รู้เลย
โอ้ย อย่าเพิ่งตัดสินอย่างนั้นสิคะยังมีตอนที่สิบเอ็ดอีกมันกว่านี้อีกค่ะดิฉันไปดูมาแล้วมันมากจะดูเลยไหมคะ
ดูเลยดูเลย
ดูเลยนะคะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
เออ เออเดี๋ยว
ข้าไม่อธิษฐานขอสิ่งใด
เดี๋ยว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 ประเดคะประเดมันย้อนไปไกลเกิน เล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอตอนนี้
ไม่ได้อยากดูตอนนี้อีกเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่เอาตอนสิบเอ็ดเลยเอาตอนสิบเอ็ดเลย
ดิฉันเห็นเขา search ใน YouTube กันให้ควัก เอาเลยนะคะ
สิบเอ็ดเลยสิบเอ็ดตอนที่เขาต่อรองกันน่ะ
หัวหน้าเหรอคะ มันมีข้อเสนอมาต่อรองหัวหน้าจะว่ายังไงคะ
ไอ้หน้าหล่อมันว่าไง
หัวหน้ากำลังคิด
อย่าคิดนาน
กำลังประชุมกับแก๊งไอติม อยู่ที่ห้องสายล้อฟ้า
ตกลงมันจะตกลงไหม ถ้ามันไม่ตกลงพวกเจ้าทั้งสามเตรียมตัวตายได้
อ้าวงั้นงั้นเราก็เตรียมตัวตายได้เลยหัวหน้าของเราอ่ะโคตรใจดำเลย
เฮ้ย เจ๊แพร บอกหัวหน้าไปว่าว่าเราไม่ยอม เราจะต้องมีศรัทธา ที่จะต่อสู้กับความยุติธรรมและความถูกต้อง ความดี จะไม่มีวันดับสูญ และคนดีจะไม่มีวันสิ้นไปจากสังคมไทย
แสงกล้า ตกลง ตกลง
หัวหน้าจะว่าอย่างไง
หัวหน้ายอม เพื่อ รักษาชีวิตคนดีเอาไว้
โอ้
แต่ว่า
อะไรอีก
หัวหน้าก็มีข้อเสนอมาต่อรองเหมือนกัน
มันเหมือนนักการเมืองนะ
หัวหน้า จะเอาคัมภีร์มาให้ท่านอีกสองเล่มด้วยกัน
คัมภีร์อะไร
นั่นก็คือ คัมภีร์พอ และ คัมภีร์ผู้
มันคืออะไรน้องแพรคัมภีร์พอกับผู้เนี่ย
คัมภีร์พอก็คือพรบ คัมภีร์พอก็คือ เคล็ดวิชาร่างพรบนิรโทษกรรมนายใหญ่ โดยไม่มีผู้ใดออกเสียงคัดค้าน
แล้ว คัมภีร์ผู้ล่ะ
ผู้ก็คือ ผู้ว่า คัมภีร์ผู้ก็คือ การเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้ จะมีคัมภีร์อันนี้ ทำให้การเลือกตั้งผู้ว่ากทม ชนะแบบถล่มทลายโดยไม่มีผู้ใดออกเสียงคัดค้านเหมือนกัน เป็นไง สองเล่มนี้ หัวหน้า ขอแลกกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลประโยชน์พลังงานใต้ทะเล วินวินไหมคะ
นี่มันเคล็ดวิชาหัวชัดๆ
แล้วก็ยังไม่พอนะ
อะไรอีก
ท่าน จะต้องเลิกยุ่งกับหัวหน้าเราโดยเด็ดขาด ถอดยศถอดยศอะไรต้องห้ามถอด แล้วห้ามทำให้ท่านเสื่อมเสียเกียรติยศเป็นอันขาด ทำได้ไหม
<laughs> เด็กๆเรื่องแค่นี้สบายมาก เราเอง ก็ผ่านการฝึกวิชาหัว และสวมต่อ มาไม่น้อยกว่าหัวหน้าเจ้าเหมือนกันไม่ต้องเป็นห่วง
ตกลงตอนที่สิบเอ็ด
แล้วแล้วแล้วเป็นไงต่อ
แล้วแล้วมันก็จับมือปองดองกันค่ะแล้วจบตอนสิบเอ็ดตอนนี้ค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันหัวกันไปหัวกันมาทั้งหน้าหล่อหน้าเหลี่ยมอย่างนี้นี่เอง
ใช่
อย่างนี้ฟันธงได้เลยคุณเก๋คุณแอนครับว่านักการเมืองทั้งสองขั้วนี่แหละที่สั่งแบนละครเรื่องนี้
แน่นอนใช่ไหมคะ
ช้าก่อนค่ะอย่าไปพึ่งฟันธงฟันธงอะไรอย่างนั้น
ยัง
ยังไม่ได้ดูตอนที่สิบสองอ่ะตอนที่สองเนี่ยจะตัดสินเลยนะคะดูเลยไหมคะ
ดูค่ะ
ดูเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ต้องย้อนตอนนั้นละไม่ต้องละ
ไม่อธิษฐานแล้วนะคะ
ไม่ต้อง
เอาเลยนะคะ
ค่ะ
เอาเลย
ฤทธานุภาพแห่งความดีงาม ไม่มีวันไปหลอมรวมกับความชั่วร้าย ความดี ย่อมสถิตณ จุดที่ต้องการเสมอ ไม่มีวันสละที่พวกแกจะมาสุมหัวสูบกินโกงประเทศชาติอย่างนี้ ฉันน่ะ จะตีแผ่เรื่องราวของพวกแก
ทำไม มีอะไร จะเอาอะไรตีแผ่
ก็นี่ไง ฉันถ่ายคลิปทั้งชัดทั้งภาพทั้งเสียงของพวกแกไปแล้วคลิปชัดเจนมากที่พวกแกรวมหัวกันโกงกินประเทศชาติฉันจะเอาไปเสนอที่ทีวี ให้เขาเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับรู้
โถป้า แล้วจะมีทีวีช่องไหนยอมให้ป้าออกอากาศฮะ
อีโง่ก็ เอ เอส ที วี ทีวีของประชาชนไง เออคนนั้นคนนั้นเขาเล่นเป็นคุณเก๋กมลพรนะคะ คุณเก๋คะคุณเก๋ดิฉันนะคะ มีคลิปนะคะของพวกนักการเมืองนะคะ
ค่ะ
ดิฉันอยากจะแฉเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เพราะว่าอุ้ยเขาหัวกันเขาโกงกินกันเนี่ยอย่าเอาเปิดเผยเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมคะ
เสียใจด้วยค่ะ
ทำไมอะคะ
ตอนนี้เลยคงไม่ได้นะคะ เพราะเราจอมืดสัญญาณดาวเทียมล่มที่สำคัญเรามีสถานการณ์ด่วนกว่านั้นอีกค่ะ ตอนนี้ขำคนชั่วค่ะชอบขำคนอื่นนะ ชอบขำคนอื่นจอดับเนี่ยพวกชั่วร้ายเนี่ยสถานการณ์ด่วนกว่านั้นค่ะป้าเดคะป้าพรณภาคะ
มีอะไรเหรอคะ
เรามีทหารบนล้อม เอ เอส ที วี กว่าร้อยนางค่ะ ที่สำคัญพอนภาคะเรายังไม่รู้เลยค่ะว่าพวกเขามาเรียกร้องอะไรกัน
ว่าไงคะ เราเราไม่ลองส่งเอ่อสายสืบของเราไปก่อนเหรอคะหัวขาวๆข้างหน้าเนี่ยค่ะ
เก๋เก๋เก๋พี่รู้แล้วว่าเขาเรียกร้องอะไร
เดี๋ยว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 ป้าป้าเล่นเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวครับคนนี้เป็นใครครับ
เล่นเป็นจินดารัตน์ค่ะเหมือนไหม
ไม่ไม่เห็นเหมือนเลยตัวจริงเขาสวยกว่านี้อีก
เอา เอาแรง นี่เขาเรียกร้อง ชัดเจนแจ่มแจ๋ว
ข้อเรียกร้องเขาคืออะไรคะพี่
นี่นี่เขาบอกว่าผบ.ซึ่งเป็นเหมือนพ่อของนายทหารทุกคนขอแบ่งผลประโยชน์ทางทะเลกับพวกนี้
อ่า
จริงๆแล้วก็อะไรรู้เปล่าเขาบอกว่าผบ.เนี่ยขอเสนอตำราพิชัยสงครามฉบับแผนการอนุมัติงบประมาณ มีอะไรบ้างรู้ไหม
ฮะ
ซื้อเรือเหาะไม่อั้น
ฮะ
ซื้อเรือดำน้ำไม่ยั้ง
โอ้
ซื้อรถถังไม่หยุด แลกกับการยอมเดินตามตูดนายกแบบไม่มีเหนื่อย เป็นไงล่ะ
ไม่ธรรมดา
นี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
โคตรของหัวและ ชุบ มือปอบ
โอ้โห เนี่ยค่ะแล้วก็จบอวสานอย่างนี้นะคะดิฉันต้องขอตัวก่อนนะคะจะไปแพ็คกระเป๋าจะไปพักผ่อนแถวเลบานอนสักครู่ค่ะ
อ๋อตกลงสามตอนมันจบอย่างนี้นี่เอง พี่น้องนี่มันตีแผ่การสมรู้ร่วมคิดของ ทุกฝ่ายเลยใช่ไหมครับพี่น้องครับ แต่เอาละครับเข้าใจว่าตอนนี้สัญญาณของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยมาพอดีนะครับงั้นเรามาดูตอนจบ ของละครเรื่องนี้พร้อมๆกันที่เวทีแห่งนี้และพร้อมกันทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออภัยเนื่องจากเนื้อหาของละครที่ท่านตั้งใจจะชมนั้นมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและขัดต่อความมั่นคงของรัฐและความมั่นคงของครอบครัวผู้นำอีกทั้งยังสุ่มเสี่ยงต่อการทำให้ผู้นำหลายฝ่ายต้องได้อับอายขายขี้หน้า โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจจึงขอยกเลิกการถ่ายทอดสัญญาณ และสั่งห้ามผู้ใดนำสัญญาณภาพนี้ไปเผยแพร่ทั้งในที่ลับและในที่แจ้งมิฉะนั้นผบ.จะโกรธมาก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 
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจก็ไม่ได้ถ่ายทอดสุดท้ายเราก็โดดเดี่ยวเช่นเคย ตกลงก็ที่ได้ดูละครสามตอนจบก็มีแต่ พี่น้องที่นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ตกลงเราได้ดูแล้วว่าละครการเมืองที่มันทำให้ทุกฝ่ายที่หัวกันมันสั่งแบนละครเรื่องนี้มันเป็นยังไงไม่เป็นไรครับประเดเอา